อ่า Hello สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไงคะ <laughs> หนูจะอธิบายในเรื่องของความประหม่า ความกังวล จนทำให้ทำให้หนูพูดตะกุกตะกักนะคะ โดยหนูมีเนื้อหาเยอะที่หนูเตรียมไว้ แต่หนูว่าถ้าเกิดหนูพูดเนี่ยมันจะใช้เวลายาวๆ ฉะนั้นหนูจะพยายามให้พูดมันกระชับนะคะ ถึงแม้หนูพูดกระชับแล้วแต่คลิปนี้อาจอาจจะยาวหน่อย <laughs> ไม่รู้ teacher อยากฟังไหมแต่หนูจะพยายามพูดให้กระชับอย่างดีที่สุดนะคะ ตอนนี้เมื่อย เมื่อยแขนอีกข้างหนึ่ง <laughs> อ่ะงั้นมาเริ่มกันนะคะ อย่างที่หนูบอกไป เรื่องที่หนูพูดก็คือความประหม่าความกังวล จนทำให้หนูพูดตะกุกตะกัก โดยมันเนี่ยความประหม่าความกังวล ที่หนูเจอในบางครั้งในบางสถานการณ์ แบบเวลาที่หนูพูด หรือในการสื่อสารกับใครสักคนในบางครั้ง มันทำให้หนูพูด ตะกุกตะกักมากเลย ในบางครั้งนะคะ ในบางครั้ง ถึงแม้ในตอนนี้ที่หนูพูดมันจะไม่ตะกุกตะกักสักเท่าไหร่ก็ตาม <laughs> จนหนูพูดตะกุกตะกัก ในบางสถานการณ์เนี่ยมันทำให้หนูแบบ อุ๊ยหัวใจเต้นแรงหอบ หอบมากๆ มากๆ เพราะว่ามันเหมือนใช้แรงเยอะประมาณนี้ค่ะ โดยสาเหตุของมันนะคะ หนูว่ามันมีทั้งหมดสามสาเหตุ หนึ่ง ความประหม่าที่หนูเจอเนี่ย เกิดจากการที่หนูที่ผ่านมา ไม่ค่อยได้พบปะผู้คนสักเท่าไหร่ คือหนูช่วงหนึ่งที่หนูจบมสมาแล้วหนูก็แค่อยู่บ้านส่วนใหญ่เลยไม่ค่อยได้พบปะ พบปะก็แค่ในโลกโซเชียลอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้หนูประหม่าและสอง การที่หนูเป็นเพศ queer queer คืออะไรล่ะ เพศ queer เนี่ยเป็นเพศที่ชอบทุกเพศ ชอบทั้งเพศชายเพศหญิง ชอบกระเทย ชอบไบเซ็กชวล ชอบทอม ชอบทุกเพศเลย แล้ว queer เป็นได้ทุกเพศ เป็นได้ทุกเพศคืออยากเป็นสาวสวยก็เป็น อยากเป็นเพศชายแท้ๆ bad boy ก็เป็นได้ อย่างนี้ค่ะ และมันเกี่ยวกับความไม่มั่นใจอย่างไร หรือว่าความประหม่าคือ ถึงแม้เพศ queer จะชอบผู้ชาย แต่หนูก็ชอบผู้หญิงนะคะ แปลว่าเวลาที่หนูอยู่กับเพศต่างๆ หรือว่าแตะเนื้อต้องตัวกัน หนูจะรู้สึกอุ๊ยประหม่าบ้าง ประหม่าบ้างรู้สึกไม่โอเค เอาจริงหนูหนูก็ชอบนะที่แบบ ได้นะ อย่างเช่นกอดกัน หนูเป็น skinship ค่ะ skinship กอดกันมีความสัมพันธ์ที่ดีกัน แต่ในบางครั้งในบางสถานการณ์นะ มันทำให้หนูรู้สึก นะเกิดความชอบในเพศตรงข้าม หรือว่าเกิดในเรื่องของความ รู้สึกเชิงชู้สาว นั่นแหละ แต่มันไม่ใช่ทุกคนนะคะ หนูไม่ใช่เป็นคนใจง่ายที่ชอบทุกคนนะ แต่ว่าการที่หนูชอบทุกเพศเนี่ย มันทำให้หนูสามารถมีความคิดในเชิงชู้สาว ชู้สาวกับทุกเพศได้เลย นั่นแหละค่ะ นั่นแหละ แต่อันที่มันเป็นจุดหลักๆที่ทำให้หนูประหม่านะคะ อันนี้มัน มัน มันไม่ได้ทำให้หนูประหม่าเท่าไหร่ แต่อันที่มันทำให้หนูประหม่าในช่วงเวลานี้คือ เพื่อนหรือคนผู้คนต่างๆ ไม่สนใจหนูในเรื่องในเรื่องที่หนูกำลังคุยอยู่ แบบอยู่ดี เพื่อนพูดแทรก ทำให้เรา แบบไม่ไม่ค่อยได้ชินอะไรกับอะไรอย่างนี้ค่ะ สังคมที่หนูเจอ เขาให้ความเคารพในการพูดกัน ใช่ ให้ความเคารพ แต่พอหนูเจอคนที่เขาพูดแทรก หรือบางคนที่แบบไม่สนใจที่จะพูด มันทำให้เรารู้สึกขาดความมั่นใจ หรือประหม่าขึ้นมา จนเราพูด ตะกุกตะกัก อ่า มันทำให้หนูพูดตะกุกตะกัก แล้ว สิ่งที่หนูว่าวางแผนไว้ที่จะปรับหรือว่าเป้าหมายของหนูนะ คือ จะต้องมีความมั่นใจมากขึ้น โดยถึงแม้เราจะประหม่า ทั้งการอยู่กับ เพศต่างๆ ทั้ง การพบปะผู้คน ทั้ง ความประหม่าที่มีคนพูดแทรกเราหรือว่าไม่ฟังเราค่ะ หนูต้องการความมั่นใจ ในการต่อสู้กับสิ่งต่างๆในตอน นี้หรือว่าในเรื่องที่หนูพูดไป โดยวัตถุประสงค์ของหนูว่าที่เอาความมั่นใจเป็นที่ตั้งเพราะ ความมั่นใจมันทำให้หนูควบคุมความประหม่าของหนูได้ ความประหม่า เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ค่ะ หนูไม่สามารถ ให้เรา ไม่ประมาทเลย ก็เป็นไปได้ยาก แต่ หนู ขอแค่ ควบคุมความประหม่าให้มันลดลง จนหนูอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดได้ดียิ่งขึ้น ได้แฮปปี้มากยิ่งขึ้น แค่นี้แหละค่ะ หนูก็โอเคแล้ว เพราะเราคือคน เราไม่ใช่หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ ไม่ประมาทก็เป็นเรื่องปกติ แต่คนที่ไม่ประมาทไม่กลัวเลยอ่ะ มันน่าแปลกนะคะ มันน่าแปลกนะ คนเรา กลัวประมาทเป็นเรื่องปกติของชีวิตสิ อืม แล้วแนวทางการแก้ไขปัญหาของหนูที่หนูเจอ อยู่ในตอนนี้ คือ หนึ่ง ปรับร่างกาย หายใจลึกๆ ช้าๆ แล้วพยายามยกอก ยกอก ทำท่าทางให้มีความมั่นใจเข้าไว้ เพราะการที่หนูหายใจลึกๆช้าๆ มันช่วยทำให้เรามีสติ ควบคุมอารมณ์ได้ และการที่เราทำท่าทางมั่นใจ ทำให้เราลดความประมาทลง ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นได้ แล้วต่อไปการปรับ mindset การปรับความคิด คือคนต่างๆ ผู้คนต่างๆ ที่เขาไม่ตั้งใจฟังเราหรือพูดแทรกเราเนี่ย เอาจริงเขาก็มีสิทธิ์นะคะ ที่เขาจะไม่ฟังเรา เขามีสิทธิ์ และเราก็มีสิทธิ์ที่เราจะไม่พูดต่อด้วย ก็คือมันต้องอยู่ที่สถานการณ์ค่ะ ถึงแม้เราอยากพูดเรื่องเรื่องนึง แต่ถ้าเกิดเขาไม่อยากฟัง เราก็อาจจะต้องปรับหรือไม่พูดเรื่องนั้นต่อ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าหนูอยากพูดนะ แต่มีคนพูดแทรก หนูก็อาจจะบอกเขาว่า เฮ้ย ฟังเราก่อนนะ ฟังเราก่อน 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 ให้เราพูดให้เสร็จก่อน อ่า อย่างนี้ค่ะ เพราะแต่ละคนเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราอยากพูดขนาดไหน ฉะนั้นการที่เราคุยกับเขา บอกเขา ก็เป็นเรื่องปกติ ถ้าเกิดเรากลัวว่าเราบอกเขาอย่างนี้ว่า เฮ้ย ฟังเราหน่อย เรากลัวว่าจะเป็นการบังคับ แล้วคนนั้นเขาตัดความสัมพันธ์กับเรา อุ๊ย มันไม่น่าใช่นะ เพื่อนกันหรือคนที่ดีเขาจะไม่ตัดเราเรื่องแค่นี้ แต่ถ้าเกิดเขาตัดเรา เพราะเราทำแค่นี้ คือเราอาจจะแบบพูดน้ำเสียงหรือพูดผิดวิธีไปหน่อย แต่ว่า เฮ้ย เฮ้ย ฟังเราหน่อย เฮ้ย เนี่ยค่ะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์เราชัดได้ อุ๊ย พูดมาจะเกือบสิบนาทีแล้ว อ่ะ เดี๋ยวหนูขอไวๆหน่อยนะคะ หนูอุตส่าห์พูดไวๆแล้วเนี่ย อ่ะ ต่อไป ควรพูดกับผู้คนอย่างช้าๆ ช้าๆ แล้วก็ฉะฉานดังๆ เพราะการที่เราอยู่ในกลุ่มผู้คน ถ้าเกิดเราพูดเสียงระดับปกติ ในตอนที่เขาพูดแทรกกันอยู่ พูดคุยกันอยู่ คนต่างๆเขาอาจจะไม่ตั้งใจฟังเราก็ได้ ฉะนั้นเราควรพูดฉะฉานดังๆ และพูดช้าๆ ช้าๆแบบนี้นะคะ ไม่ใช่แบบช้าช้าแบบนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้ มัน มันไม่ได้ อ่ะ แล้ว อืม สมุดจะหมดแล้วนี่นา อ่า ต่อไป ข้อมูลที่หนูได้มาเนี่ย มาจากเว็บไซต์นี้นะคะ เว็บไซต์ที่มีชื่อว่า WikiHow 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 มันคืออะไรล่ะ มันคือเว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลทั้งวิธีการปฏิบัติตน การอยู่ร่วมกับผู้คน สิ่งต่างๆที่เราสงสัย จากทุกมุมโลกมาอยู่ในเว็บไซต์เดียวคือ WikiHow เป็นเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือได้ระดับหนึ่งเลยนะคะ ฉะนั้นมันก็สามารถพอเป็นแหล่งอ้างอิงได้ค่ะ อุ๊ย อีกสามวิ ดูเขาจบเลยนะคะ หนูว่า teacher น่าจะฟังหนูพูดเยอะมากๆพอแล้ว ฉะนั้น หนูจะเป็นคนที่มีความมั่นใจมากขึ้น และใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วจะระมัดระวังในการกระทำต่างๆ เพราะหนูเป็นคนที่คนใจง่าย คนใจง่าย รักหลายเพศเลยอ่ะ มีหลายใจเลย อ่ะเราเล่นค่ะ บ๊ายบายนะคะ รักค่ะ <laughs> อืม